สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Easy English ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะคะ วันนี้เลือกเพลงมาฝากเนาะ ค่อนข้างเป็นเพลงที่แบบน่ารักฟังสบาย พูดถึงความรัก พูดถึงคนเราเนี่ยแหละที่ไม่ได้มีใคร perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง วันนี้ก็เลยจะมาพาเรียนภาษาอังกฤษจากเพลงนี้กัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูเฉพาะท่อนที่เป็นภาษาอังกฤษกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
อาจจะเป็นแค่เพียงในตอนเช้าที่ตื่น ไม่เห็นอะไรอะไรที่มันคุ้นตา
แค่คนหนึ่งที่หายไปและไม่อาจจะย้อนคืนมา แต่รู้ไหมว่ามันทำให้ฉันเข้าใจ
อาจจะมีวันที่ lonely oh don't you worry เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงในทุกๆวัน
Bring on the clouds and thunder, I'll bloom like a flower. Here's what I tell myself when I feel low.
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย alright
Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่ แม้เธอนั้นไม่อยู่
I still got me, myself and I 'cause nobody's perfect คงจะเป็นเหมือนเพลงเก่าที่เราชอบฟัง เธอฉันได้ยินอีกครั้งก็ยังโอเค เพราะว่าความรักไม่ต้องการให้เราเอาชนะใครนะ baby
I realize that love is not a game. อาจจะมีวันที่ lonely, oh don't you worry เมื่อดวงอาทิตย์ส่องแสงในทุกๆวัน
Bring on the clouds and thunder, I bloom like a flower. Here's what I tell myself when I feel low. Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไร Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่ แม้เธอนั้นไม่อยู่ I still got me, myself and I 'cause nobody's perfect.
Oh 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 oh.
Nothing's perfect, nobody's perfect.
Oh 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 oh.
I still got me, myself and I 'cause nobody's perfect. Just look at the sky, it's a brand new day.
Come on, open your eyes, it's up to you.
Tomorrow's not promised, but I'll be okay. 'Cause it is up to you. Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย alright
Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได
อยู่แม้เธอนั้นไม่อยู่ I still got me, myself and I, 'cause nobody's perfect. Oh, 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 oh. Nothing's perfect. Nobody's perfect. Oh, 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 oh. Still got me, myself and I, 'cause nobody's perfect.
ก็นี่เลยค่ะ เพลง Nobody's Perfect นะคะ มาดูกันดีกว่าเนาะว่าเราเห็นคำว่าอะไรหรือว่าประโยคไหนที่สามารถเอาไว้ใช้พูด หรือว่า text คุยกับเพื่อน ท่อนนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเริ่มมาท่อนนี้นะคะ อาจจะมีวันที่ lonely lonely คือเหงา เป็น adjective นะคะ I feel lonely ฉันรู้สึกเหงา แต่ถ้า alone เพิ่มตัว a เข้าไปข้างหน้า แล้วเอา ly ออก เป็น adjective เหมือนกัน แต่แปลว่าคนเดียว เดี่ยวเดี่ยว อาจจะไม่เหงาก็ได้ อาจจะเป็นคนชอบแบบ อาจจะอยู่คนเดียวเฉยๆ แต่มันอาจจะไม่ได้สื่อไปทางว่าเหงาก็ได้ แต่ถ้า lonely เนี่ยเหงา ถ้าเป็น lonely คือเหงา แต่ถ้าเป็น alone คือคนเดียว เดี่ยวเดี่ยว สันโดษ ทีนี้เท่านี้ oh don't you worry don't you worry คือไม่ต้องกังวลไปหรอกเธอ เอาไว้พูดกับเพื่อนได้เลยนะ แบบสมมติเพื่อนกังวลอะไรเงี้ย oh don't you worry คือแทนที่จะพูดว่า you don't worry จะแปลว่าเธอไม่กังวล เหมือนเราไปบอกเขาว่าเขาไม่ได้กังวล เสร็จแล้วท่อนต่อมา bring on the clouds and thunder bring on the clouds and thunder คำว่า bring on เนี่ยเป็น phrasal verb แปลว่ามาเลยค่ะ จัดมาค่ะ คือบางคนอะเห็น phrasal verb แล้วจะเข้าใจผิด คิดว่ามันแปลตามคำหน้าเป็นหลัก เอามา เอาก้อนเมฆมา คือถ้าแปลตรงๆมันก็อาจจะตลกใช่ปะในสำนวนของฝรั่งมักจะเปรียบเทียบก้อนเมฆกับความแบบ อึมครึมขมุกขมัว แต่ถ้าเป็น clouds and thunder อะคือเมฆครึ้มเลยเมฆเยอะๆเลย แสดงว่ามันดีหรือมันไม่ดี มันไม่ดีแล้วถูกป่ะ ดังนั้นท่อนนี้ที่บอกว่า bring on the clouds and thunder ก็คือจะร้ายแค่ไหนก็ตาม เรื่องแย่ๆจะแค่ไหนก็ตามก็มาเถอะมาเลย เพราะท่อนต่อไปเขาบอกว่า I'll bloom like a flower คำว่า bloom มีตัว L ด้วยนะ เสียงเลอะต้องมานะ bloom แปลว่าเบ่งบานเนาะ flower bloom ก็คือดอกไม้บานออก แต่ถ้า boom แบบไม่มี L เอา L ออกคือระเบิดนะคะ เสียงระเบิดนะคะ อันนั้นก็จะแบบตู้มเกินไปนิดนึงเนาะ ดังนั้นเวลาออกเสียงต้องระวังนะ ความหมายเปลี่ยนได้เลยนะ เห็นไหม ดังนั้น I'll bloom like a flower มาเลย จะเหตุการณ์ร้ายยิ่งใหญ่แค่ไหนยังไงก็ตามมาให้หมด หลังจากเหตุการณ์แย่ๆเนี่ย เราจะเบ่งบานอีกครั้งหนึ่งเหมือนดอกไม้ได้เลย อีกท่อนหนึ่งก่อนเข้าท่อนฮุกนะคะ Here's what I tell myself when I feel low ทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่ฉันบอกตัวเอง เมื่อฉันรู้สึก low แปลตรงตัวไม่ได้นะคะ ถ้าแปลตรงตัวว่าเมื่อฉันรู้สึกต่ำก็คือรู้สึกแย่นั่นเอง โอเคไหมเนาะ low ก็ได้ down ก็ได้ จะแปลว่ารู้สึกแย่ I apostrophe double L คือ I will ถูกไหมประโยคเต็มคือ I will bloom like a flower ตรงนี้ก็เหมือน here's Here's มีเสียงด้วยเนาะย่ออันเนี้ยย่อมาจาก is. Here is what I tell myself ไม่ได้แปลว่าฉันบอกตัวเองอะไรนะ แต่มันแปลว่านี่คือสิ่งที่ฉันบอกตัวฉันเอง When I feel low เมื่อฉันรู้สึกแย่ ต่อไปท่อนฮุกเนาะเขาบอกว่า never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect คำว่า never mind เนี่ยแปลว่าไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามหลักการใช้นะคะ จะใช้กับเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบ เอ้ย มันผิดพลาดไป ดังนั้นเนี่ยเราก็จะตอบได้ว่า oh never mind ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมาก never mind คำว่า mind คำนี้เนี่ย ถ้าเป็นกริยาแปลว่าแบบถือโทษโกรธเคืองได้ เหมือนเวลามีคนถามว่า do you mind I'm sitting here คุณจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะนั่งตรงนี้ ใช้กับแนวลบมากกว่านะคะ ทีนี้ในเพลงนี้เนี่ย อะไรที่ไม่เป็นไร ความรักที่มันไม่ perfect perfect แปลว่าดีเลิศสมบูรณ์แบบอ๋อไม่ต้องไปถือโทษความรักที่มันไม่สมบูรณ์แบบหรอก อ่ะ ตอนต่อมา just a little heartbreak เป็นแค่การอกหักเล็กๆ น้อยๆเองคำว่า little เนี่ยแปลว่าเล็กน้อยอ่ะแล้วก็เป็น adjective สามารถนำหน้าคำนามได้ในที่นี้คำนามคือ heartbreak เนี่ยแหละค่ะ ก็คือการที่เราอกหัก รู้ไหมฉันโอเคจะตาย alright จริงๆคำว่า alright เนี่ยพูดได้เลยนะ ถ้ามีใครถามว่า เฮ้ย เป็นไรหรือเปล่า เธอเป็นไรเปล่า โอ้ I'm alright แทนที่จะใช้ I'm okay อย่างเดียว เปลี่ยนเป็นคำว่า alright ได้ เวลาเราจะบอกว่า เอ้ย เราโอเค เราแบบสบายมาก ท่อนสุดท้ายของท่อนฮุกดีมาก I still got me myself and I because nobody's perfect ย้ำเข้าไปเลยค่ะ ย้ำหนักๆเลยค่ะคำว่า still แปลว่ายังคงใช่ไหม I still got me คือฉันยังมีตัวฉันเอง I still got me myself and I คือฉันก็ยังคงมีฉันอยู่ because nobody's perfect เพราะไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบนะคะ cause ในที่นี้คือมาจากคำว่า because เนาะมาดูท่อนต่อไปกันดีกว่า <clears throat> I realize that love is not a game. I realize แปลว่าตระหนักว่า หรือว่าคิดได้ว่า ฉันตระหนักได้ว่า love is not a game ความรักไม่ใช่เกม love เนี่ยแปลได้ทั้งรักและความรักท่อนนี้ดีจำไว้นะ มีใครมาเล่นกับความรู้สึกเราก็บอกใส่หน้าไปเลยว่า love is not a game. Nothing's perfect. Nobody's perfect. ก็คือย้ำอีกรอบว่ามันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบด้วยเช่นกัน อ่ะ ข้อนี้เป็นอีกท่อหนึ่งที่ดีมากแล้วก็ให้กำลังใจได้ดีมาก Just look at the sky, it's a brand new day. แค่มองไปที่ท้องฟ้านะ It's a brand new day. คำนี้ออกเสียงว่า new ไม่ new นะคะ ดูปากนะคะ new สระอูเนาะ new เนี่ยแปลว่าใหม่อยู่แล้ว เติม brand เข้าไปข้างหน้าค่ะ brand new แปลว่าสดใหม่ มันเป็นวันใหม่อีกวันนึงแล้วอ่ะ เอาไว้ให้กำลังใจเพื่อนก็ได้ Come on, open your eyes, it's up to you. จริงๆ come on ตรงเนี้ย come on คือแบบ เฮ้ย มาสิ อะไรเงี้ย หรือ เอาไว้กระตุ้น เอาไว้เรียกเพื่อนก็ได้นะคะ Open your eyes ค่ะคือเปิดตาของคุณดูสิ ในที่นี้เนี่ยเป็นความหมายแฝงเนาะมันไม่ใช่แค่แบบลืมตา เปิดตาดูแบบลองมองให้กว้างขึ้นแบบนี้นะคะ It's up to you คำว่า up to you คือแล้วแต่คุณเลย ดังนั้นเวลามีใครมาถามอะไรเราแล้วเราแบบ ยังไงก็ได้ แล้วแต่คุณเลย เราก็จะพูดว่า up to you ลองมองดูสิ มันขึ้นอยู่กับคุณเลยนะว่าคุณจะมองโลกนี้ยังไง ข้อนี้ค่ะ Tomorrow's not promised but I'll be okay คำว่า promise แปลว่าสัญญา คือมันไม่มีใครบอกได้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น หรือพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าด้วยซ้ำเป็นรูปประโยคที่ฝรั่งใช้บ่อยคือ มันเป็นการซ่อนความหมายโดยนัยเอาไว้เนี่ยแหละว่าก็เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น but I'll be okay ฉันจะไม่เป็นไรนั่นเองคำนี้โอเคเนี่ยคือคำเต็มของคำว่า okay cause it is up to you ย้ำอีกรอบหนึ่ง cause เนี่ยมาจาก because ก็เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคุณเลยอะว่าคุณจะมองโลกนี้ยังไง แล้วก็ถ้าสังเกตเห็นรูป smiley กลับมาแล้วนะคะ เป็นหน้ายิ้มแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้จะเป็นหน้าแบบหน้าเศร้า อีกท่อนหนึ่งอยากย้ำอีกท่อนหนึ่ง I still got me myself and I cause nobody's perfect นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ยังมีตัวของคุณเองที่อยู่กับคุณ ดังนั้นก็ดูแลตัวเองดีๆ ให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วก็ก้าวเดินต่อไป เพราะว่าไม่มีอะไรและไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบวีว่าเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่น่าสนใจ ให้ข้อคิดหลาย ๆ อย่าง รวมทั้งสนุกด้วยเนาะ ก็เลยเลือกเพลงนี้มาฝากกันนะคะ ลองไปฟังกันดูอีกรอบได้นะ วีแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ See you again. Bye bye.